เคยรู้สึกกันไหมครับว่าการมองคนแค่ภายนอกเนี่ยมันอาจจะผิวเผินเกินไปหน่อย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนิทานพื้นบ้านไทยเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่คลาสสิกมากๆ แล้วก็น่าจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนี้กันใหม่เลย ผ่านบททดสอบที่โอ้โห วัดใจกันแบบสุด ลองนึกภาพตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันที่เราต้องต้อนรับแขกที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ย มันกลับกลายเป็นบททดสอบที่พลิกทุกอย่างไปหมดเลย เรื่องที่เราจะเล่าวันเนี้ยมันเริ่มต้นจากจุดนี้แหละครับ จุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด คือภาพที่วาดไว้ในหัวเนี่ยคือการต้อนรับคุณหญิงสูงศักดิ์ดูดี มีเกียรติ ทุกคนให้ความเคารพ แต่ภาพที่เจอจริงๆนั่นแหละครับ กลับกลายเป็นขอทานหญิงชราคนหนึ่งที่ทั้งมอมแมม สกปรก ใครๆก็รังเกียจ ความต่างกันแบบสุดขั้วนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย โอเค เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สงบสุขมากๆ ที่นั่นมีภรรยาคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง เธอกำลังเตรียมตัวสำหรับการมาเยือนของแขกคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอเลย ตัวเอกของเรื่องนี้ชื่อว่ามะลิครับ เธอเป็นผู้หญิงที่แบบ โอ้โห เหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดกุลสตรีในอุดมคติเลย คือไม่ได้แค่ดูแลบ้านช่องดีงามไร้ที่ตินะครับ แต่ยังใจดีกับบ่าวไพร่ทุกคนจนทุกคนรักและเคารพเธอมาก เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของผู้หญิงที่ perfect สุดๆ ในยุคนั้นเลย แต่แล้วชีวิตที่ดูจะสงบสุขของเธอก็กำลังจะเปลี่ยนไปครับ เมื่อมีจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งมาจากเมืองหลวง และเนื้อหาในจดหมายฉบับนั้นแหละ ที่ทำให้มะลิต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ในหัวของมะลิเนี่ยยังมีคำพูดของอาทิตย์ สามีของเธอดังวนเวียนอยู่เลยครับ ที่เคยบอกไว้ว่าแม่ของพี่เนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบ แล้วก็เข้มงวดเรื่องธรรมเนียมมากๆ แค่คิดก็ทำให้มะลิทั้งประหม่าทั้งกังวลสุดๆเลยครับ กับการที่จะได้เจอหน้าคุณหญิงดาราราย แม่สามีเป็นครั้งแรก แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ทุกคนรอคอย แต่ภาพที่เห็นหน้าประตูรั้วเนี่ย มันไม่ใช่ขบวนรถม้าของคุณหญิงที่ดูสง่างามเลยครับ แต่กลับเป็นร่างของใครคนหนึ่งที่ดูน่ากลัวมากจนสร้างความวุ่นวายและความรังเกียจไปทั่วทั้งบ้านเลย คือภาพที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเนี่ย เป็นหญิงชราขอทานที่สภาพแบบน่าสงสารมาก เนื้อตัวมอมแมม แถมยังส่งกลิ่นเหม็นจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยครับ ทั้งชาวบ้านทั้งคนในบ้านต่างก็พากันไล่ โดยเฉพาะหัวหน้าแม่บ้านที่ชื่อป้าสายเนี่ยออกมาตะโกนไล่แบบไม่เหลือเยื่อใยเลย แต่หญิงชราคนนั้นกลับพูดขึ้นมาด้วยคำขอที่เรียบง่ายมาก แต่มันทรงพลังมากครับ ท่านบอกว่าข้าหิว เดินทางมาไกลมาก ขอน้ำกับข้าวสักมื้อได้ไหม แค่คำขอสั้นๆ เท่านี้แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมะลิ และจากวินาทีนี้ไปแหละครับ ที่เราจะได้เห็นบททดสอบจิตใจของจริง เพราะคำขอที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรในตอนแรกเนี่ย มันเริ่มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆท้าทายความเมตตาในใจของมะลิแบบสุดๆ ไปเลย โอเค มาดูกันทีละขั้นเลยนะครับว่าบททดสอบนี้มันหนักหนาแค่ไหน ขั้นแรก แค่ขอเข้ามาในบริเวณบ้าน อันนี้ก็เริ่มมีคนไม่พอใจแล้วนะ ขั้นที่ 2 ขอขึ้นไปนั่งบนเรือนไม้สักที่ขัดมันวับ ขั้นที่ 3 ขอให้มะลิเนี่ยเอาน้ำอุ่นมาล้างเท้าให้หน่อย ซึ่งเท้านี่เป็นแผลด้วยนะ และขั้นสุดท้ายที่แบบพีคสุดๆเลย คือขอทานอาหารชุดใหญ่ที่เตรียมไว้ต้อนรับคุณแม่สามีนะครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือถ้าเรื่องนี้เกิดกับเราล่ะ จะทำยังไง จะกล้าไปได้ถึงขั้นไหน จะเลือกฟังเสียงความเมตตาในใจ หรือว่าจะเลือกทำตามสิ่งที่สังคมคาดหวัง ตามธรรมเนียมที่เคยทำกันมา แล้วมะลิเลือกอะไรนั่นแหละครับ ท่ามกลางเสียงคัดค้านของทุกคนเลยนะ เธอเลือกทางของเธอครับ เธอเลือกความเมตตาเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เธอตัดสินใจลงมือดูแลหญิงชราคนนั้นด้วยตัวเองเลยนะ ทั้งล้างเท้าที่เป็นแผลให้ แล้วยังสั่งให้คนเอาอาหารชุดใหญ่มาให้ท่านทานอีกด้วย แล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดที่พีคที่สุดครับ เมื่อมีคนคนหนึ่งเดินทางมาถึงโดยไม่มีใครคาดคิด และการมาของเขานี่แหละที่จะเปิดเผยความจริงที่ทำให้ทุกคนต้องอาปากค้าง และในจังหวะนั้นเองครับ อาทิตย์สามีของมะลิก็กลับมาถึงบ้านพอดี ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลย การกลับมาของเขาครั้งนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของทุกอย่างเลย พอเห็นอาทิตย์กลับมาเท่านั้นแหละครับป้าสายรีบวิ่งเข้าไปฟ้องเลย คุณอาทิตย์คะ ป้าห้ามแล้วนะคะ คุณมะลิปล่อยให้ขอทานสกปรกคนนี้ มาทำบ้านเปื้อนไปหมดเลย แถมยังเอาอาหารของคุณท่านมาให้กินอีก โอ้โห คือโยนความผิดให้มะลิเต็มๆเลยครับ เพื่อเอาตัวเองรอด แต่อาทิตย์ไม่ได้โกรธเลยครับ ตรงกันข้ามเลย เขาเดินตรงไปที่หญิงชราคนนั้น แล้วก็ทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าทุกคน ก่อนจะถามด้วยเสียงสั่นๆว่า คุณแม่ นี่ใช่คุณแม่จริงๆเหรอครับ วินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งไปหมดเลยครับ ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะปรากฏ และใช่เลยครับ อย่างที่หลายคนน่าจะเดากันได้แล้ว หญิงชราขอทานคนนั้น ก็คือคุณหญิงดาราราย แม่สามีของมะลินั่นเอง ท่านปลอมตัวมาทั้งหมดนี่ก็เพื่อจะทดสอบจิตใจของลูกสะใภ้และก็ทุกคนในบ้านด้วย แต่บทสรุปของเรื่องนี้มันก็เลยนำเราไปสู่การค้นพบสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดครับ ซึ่งมันก็คือความจริงที่ว่าคุณค่าของคนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือการแต่งตัวภายนอกเลย แต่มันอยู่ที่ความดีงามข้างในจิตใจต่างหาก คุณหญิงดารารายก็เลยอธิบายเหตุผลให้ฟังครับว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะอยากจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของลูกสะใภ้ด้วยตาตัวเอง ไม่อยากได้การต้อนรับที่มันปรุงแต่งหรือเสแสร้ง แล้วท่านก็หันไปพูดกับมะลิว่า จิตใจของลูกนะ่ะงดงามยิ่งกว่าทองคำเสียอีก ลูกผ่านบททดสอบของแม่แล้ว พร้อมกันนั้นท่านก็ตำหนิเหล่าบ่าวไพร่ที่มองคนแค่เปลือกนอก และในที่สุดมะลิก็ได้รับการยอมรับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างแท้จริงครับ ไม่ใช่เพราะความเพียบพร้อมภายนอกนะ แต่เป็นเพราะความดีงามในจิตใจของเธอล้วนๆเลย นิทานเรื่องนี้เลยให้ข้อคิดที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า คุณค่าที่แท้จริงของคนเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่เปลือกนอกเลย แต่มันวัดกันที่หัวใจข้างในต่างหาก และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้คิดกันก็คือ เป็นไปได้ไหมครับว่า บททดสอบจิตใจในชีวิตจริงของเราเนี่ย มันอาจจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน แล้วถ้าวันนั้นมาถึง เราจะผ่านมันไปได้เหมือนมะลิหรือเปล่า